ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์ฮ่าฮ่าวันนี้ฮะมาจะพาลูกพี่พี่ร็อคไปที่ดีๆอีกแล้วอะเราจะเข้าไปวิ่งไล่จับวิ่งหนีกับ killer สุดสยองขวัญกันฮะ เขาว่ากันว่าที่นี่มันมี Grimace ปีศาจสีม่วงโรคจิตที่แบบว่าไล่ฆ่าไล่ฟันทุกคนนะเฮ้อพี่ร็อคต้องชอบแน่นอน ไปดูกันดีกว่าฮะว่าหมากับลูกพี่จะเอาชีวิตรอดจาก Grimace ฆาตกรโรคจิตได้ไหม Let's go โอ้ยพี่ร็อค
เฮ้ยไอ้ลูกกระจอก husky เรามายืนเหงาอะไรกันบนดาดฟ้าสองคนวะเนี่ย
ลูกพี่หมาพาลูกพี่มาที่ดีๆอีกแล้ว
เอาอีกแล้วมืดมืดมัวมัวเปล่าเปลี่ยวเหงาเหี่ยวใจอย่างนี้อีกแล้ว
เขาว่ากันว่าที่นี่เราจะต้องเล่นซ่อนแอบกับ killer
เกี่ยวเลยอีกแล้ว
ใช่แล้วพี่ร็อคเราจะต้องหนีฆาตกรโรคจิตให้ได้ก่อนเวลาจะหมด ถ้าเราหนีได้แล้วก็จะชนะพี่ร็อค
แล้วถ้าเราหนีไม่ได้อะ
ตุ้ยเองไงพี่ร็อคกลายเป็นปุ๋ยคอกอะลูกพี่ เห็นเขาว่ากันว่ามันมี killer ใหม่เข้ามาด้วยพี่ร็อคเป็นคนที่กำลัง popular มากๆตอนนี้
โอ้ฉันเจอแล้วคนนี้ไงคนนี้ป่ะ husky ดูดิ
ใช่แล้วก็คือ Grimace พี่ร็อคแต่อันนี้เป็นร่างดำอะ
ทำไมเขาตัวดำปีเลย husky
มันคือ Demon Evil Grimace Killer พี่ร็อค
โอ้โหฟันขาวจั๊วเชียว
ลูกพี่ดูในร้านค้านะ นี่ไงมันมี Grimace ตัวม่วงกับ Grimace ตัวดำพี่ร็อค
ว้าวเราซื้อได้แค่ Grimace ตัวม่วงแหละ husky
ใช่ฮะมีตัวแมคโดนัลล์โรคจิตด้วยพี่ร็อคมากลัวห้าพันนะพี่ร็อค มันมีตังพันหกมาซื้อได้แค่ Grimace พี่ร็อค
จัดไป
ลูกพี่มันมีปั๊มน้ำมันตรงนี้ด้วย
โอ้โหใครเขาจะมาเติมแถวนี้
มีปืนด้วยพี่ร็อคนะกลัว
ยืมมาใช้ก่อนได้ไหม
ลูกพี่เขาขายน้ำกินด้วยน้ำ speed juice พี่ร็อค
เออขายตรงนี้แล้วจ่ายตังค์ตรงไหนอะไม่มีแคชเชียร์
จ่ายตรงนี้เนี่ยพี่ร็อคแคชเชียร์หน้าตาน่ากลัวมากอะ
แคชเชียร์ที่มัน Grimace ชัดๆนี่หว่า
แล้วตรงนี้คืออะไรอะว้าวร้านอาหารที่ปิดอยู่พี่ร็อค
สั่งเบอร์เกอร์คนละชิ้นไหม
ลูกพี่เกมกำลังจะเริ่มแล้ว
เราจะต้องรอดให้ได้ husky
หมามีโอกาสเป็น killer แค่ห้าเปอร์เซ็นต์เองพี่ร็อค
เออพอกันเลยใช้ก็ห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
เฮ้ยหมาอยากเป็น killer ไล่สวบทุกคนหมาจะสวบพี่ร็อคคนแรก
ไอ husky
ลูกพี่เล่นอะไรดีโอ้โหมีแต่คนโหวต Backroom เอกฉันท์มากอะเย้ยนี่ไงเราอยู่ใน Backroom พี่ร็อคมีกล้องวงจรเปิดด้วย
มาโง่เราไปหาที่ซ่อนกันดีกว่า
นี่ไงหมาซ่อนอยู่ในตู้พี่ร็อค
ทุกคนดูความแนบเนียนของมัน <laughs> เนียนโคตรโคตรสุดยอด
ห่างแพมเล็กน้อยพี่ร็อคลูกพี่มันมีท่อแอร์ข้างหน้าด้วยละมุดไหมอะ
ลองหมดเดโอ้ยหมดได้ด้วยว้าวสุดยอดไปเลยเหมือนมีเพื่อนตุเย่ไปแล้วหนึ่งก็ no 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 ฮัสกี้จะ
ลูกพี่ได้ไงหมาเห็น killer แล้ว นี่ไง killer เป็นตุ๊กตาผีหน้าตาน่ากลัวพี่ล็อก
มีสองแกะด้วย
oh no เขาไปฟาดเพื่อนอยู่ตรงนู้นพี่ล็อกพี่ล็อกหมาแอบฮิวฝั่งตรงข้ามอย่างนี้ได้ไหมอ่ะเพื่อนมาใกล้ๆแล้วเข้า husky จะฮิวแบบบลูทูธนี่ไงพี่ล็อกหมาฮิวทะลุกำแพงได้ด้วย
ฉันกำลัง ฉันกำลังแอบไปช่วยเพื่อนเบคอนฟื้นขึ้นมาเขาลุกขึ้นมาแล้วเขาก่อนที่เราจะตัวแยกกันหมด
No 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 เขามาหา husky แล้วพี่ล็อกงานงอพี่ล็อกเขากำลังไล่ husky no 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 ตุ่มตุ่มตายอยู่เนี่ยพี่ล็อกลูกพี่ช่วยหมาด้วยจะเบ no no เบอร์
ขาดขาดไม่ฮัสกี้อีกนิดเดียวขาดมาอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวฮัสกี้
ลูกพี่ช่วยหมาด้วยเจ
ฮัสกี้แกตัวเย่ไม่ได้อีกแล้วนะไม่งั้นตัวเย่ของจริงแล้วนะเขาเนี้ยอ๋อทำไมมาถึงเนี่ยมาทำไมโหนนั่นอาอาอา
ลูกพี่ใครเหยียบไก่โอ้ก็ไม่รู้พี่เหรอ
ฉันนี่แหละร้องอยู่โอ้ฉันรอดฮัสกี้สุดยอดไปเลยฉันรอดรอดแบบปาฏิหาริย์ปฏิคูณ
ลูกพี่มีเพื่อนตัวแย่ถาวรไปหนึ่งคนพี่เหรอ
ดีฮัสกี้
เดียวพี่เหรอ
หมาตัวนี้อา
พี่ลองหมาจะเล่นหนังแขกกับเขาหมาแบบว่ามีคาถานินจาบังตาพี่ล็อกเขาไม่เห็น husky แน่นอน no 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 ไม่เห็นแน่นอนเลยไล่สวม husky อีกแล้ว
ไม่เห็นบ้าบออะไรล่ะ
ลูกพี่ husky เนียนหมอ
เฮ้ยฉันเอาด้วยฉันเอาด้วยวิชานินจา
วิชาหลบหลังเสา
หลังมันพ้นที่ไหนล่ะ
no no พี่ล็อกเพื่อนเป็นผุยผงไปแล้วสองคนโถเพื่อนที่น่าสงสาร no พี่ล็อกหมาจะช่วยเองพี่ล็อกมาเร็วเข้าหนินเนี่ย husky ชุบลูกพี่ขึ้นมา
เราไปจากตรงนี้แล้วฮัสกี้ตรงนี้ไม่ปลอดภัยแหม
ลูกพี่เราต้องหลบตู้เชื่อหมาเสียมันเนียนหมาหาง
เออ
husky แพมออกมาแค่นิดเดียวใช่ไหมอ่ะ
ใช่นิดเดียวเองแค่ขนเส้นเดียวเท่านั้นแหละ
oh no มันมีสัญลักษณ์บอกกับพี่เหรอ
เขารู้ตำแหน่งแล้วใช่ไหมเนี่ย
ทำยังไงดีลูกพี่บัว
ฮัสกี้อีกสี่สิบวิอีกสี่สิบวิเราจะรอดแล้ว
นี่ไง killer มา
ฮัสกี้กำลัง
no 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 เอาลูกพี่ไปไหนอะ
มันมีหมาลาก killer มาใส่ฉัน
เอาผมยังไม่เห็นพี่หรอกเลย no no ทางตัน อาจะจะมาสู้ชีวิตพี่หรอก
โอ้โห กระโดดหลบเป็นจอมยุทธเลย
ฮ่าฮ่าอีกแปดวิลูกพี่
สู้เขาฮัสกี้
อีกแค่แปดวิลูกกูพี่ สามสองหนึ่งเจ
ไม่ต้องมาโม้ฉันเลยนะไม่ต้องเลยนะ
พี่ตัวเย่เหรอ
ไอฮัสกี้ฝากไว้ก่อน
คือ ลูกพี่เราไปโรงเรียนกันแบบเอกฉันท์เลยอะครั้งเนี้ย
เออดีแกจะได้มีความรู้ไปเรียนหนังสือสักหน่อยฮัสกี้
เฮ้ยฮัสกี้อย่างเราเป็นหมาฉลาดอยู่แล้วหนังสือไม่ต้องเรียน เจ้ยลูกพี่หมาได้เป็น killer ฮ่าฮ่าฮ่าทุกคนฮัสกี้เป็นกริมเมสโรคจิตที่พร้อมจะสวบทุกคน
ฮัสกี้แกจะไม่สวบฉันถูกไหม
หมาจะสวบพี่เราเป็นคนแรก
เออเขายังชั่วรู้อย่างนี้ก็จะ ไอ้ฮัสกี้แกต้องไว้ชีวิตฉันสิวะ
ทุกคนดูหน้าตาผมนี่น่ากลัวน่ากลัวคิ้วไม่สามัคคีกันด้วยพี่หรอก
แกไม่รู้แน่นอนว่าฉันแอบอยู่ตรงไหน <laughs>
ลูกพี่หมากำลังจะไปว้าวโรงเรียนตรงนี้มีสนามบาสเกตบอลเอาเจอเจ๊ผู้หญิงเดินออกมาก็โดนสวบเสีย
แล้วโรงเรียนมันไม่จ่ายค่าไฟเหรอวะเนี่ยทำไมมันมืดขนาดนี้วะเนี่ย
ทุกคนขึ้นไปทำอะไรกันข้างบนหนินพี่เหรอ
อย่า husky โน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 
เจ๊ผู้หญิงจะไปไหนหนินเน่
วายวายสวมไม่โดนใครสักคนเลย husky ที่น่าสงสาร
เฮ้ยหมากำลังจะสวบพี่ชายคนนี้ คนนี้คนนี้แล้วก็คนนี้ด้วย ดีฮะเบคอนประชุมอะไรกันตรงนี้เหรอ
เพื่อนเพื่อนมันนี่แล้วเพื่อน
หนินเนสวบเจ๋ผู้หญิงไปหนึ่งคน
มากินลูกชุบมาเพื่อนเพื่อนเบาๆเบาๆเดี๋ยว husky มันรู้ว่าเราชุบชีวิต
พี่หลอกทำอะไรล่ะจาหนินเน่
เอาลูกชุบให้เพื่อนกินโอ้โห
ดีครับพี่หลอก พี่เราต้องบอกว่า husky น่ารักมาก
husky น่ารักมาก husky น่ารักจะไปไหนก็ไปเลยไปไกลๆเลย
มาอุตส่าห์ไว้ชีวิตพี่หรอกนะ
ว่าแกวิ่งไม่ทันจ้านะเปล่า
มาชุบอะไรกันตรงนี้หนินเน่นี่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 เน่เอ้ยทุกคนหนีไปไหนกันพี่ลองไม่สำรวจโรงเรียนสักหน่อยเหรอ
นี่ไงสำรวจอยู่เนี่ย
เจ๊ผู้หญิงคนนี้อยู่ในห้องผอหนินเน่
โอ้โหโรงอาหารที่นี่อยากย่ายตะไคร่ขึ้นเต็มไปหมดเลยมีโอ้โหใยแมงมุม
พี่ล็อกอยู่ตรงโรงอาหารเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันอยู่ในห้องน้ำ
พี่ชายเบคอนดีฮะโอ้พี่ชายคนนี้เขาแบบว่ามี speed boost พี่ล็อกเขาวิ่งเร็วปุดปัดมีคนอยู่บนนี่
ฮัสกี้
นินเน่ ลูกพี่ทำอะไร
ชุบเพื่อนให้ลูกให้ให้เพื่อนกินลูกชุบไง No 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 don't do this don't do this no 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 no
นี่ สวบตูดพี่เหรอ
no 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 ไอ้แฟรงค์
พื้นมันมีอะไรหล่นอยู่เหรอ ลูกพี่หาอะไรที่หล่นพื้นเหรอ
ไม่ได้หาอะไรเนี่ยกัดฝุ่นอยู่เนี่ย
เอาหมาไม่แคมก็ได้พี่ชายเบคอนไปหิวพี่ล็อกเร็วเข้า
โอ้โหดูมันดูมันสิถากถางเราสุดๆ
ว้าวนี่คือห้องเรียนนะทุกคน เอาเดียวพี่ชายเบคอนโอ้โนพี่ล็อกมากำจัดเบคอนคนสุดท้ายไปแล้ว
No
husky เป็นผู้ชนะ
ฝากไว้ก่อนนะ husky อย่าลืมให้ดอกเบี้ยด้วยนะ
ลูกพี่เราไปไหนดีโอ้โหทุกคนอยากไป Area ห้าสิบเอ็ดกันลูกพี่
โอ้โหมี Area ห้าสิบเอ็ดแล้วมี Area ห้าสิบสองไหม
ถ้าลูกพี่เป็นคราวนี้ลูกพี่ต้องไว้ชีวิต husky ด้วยนะมาอุตส่าห์ไว้ชีวิตลูกพี่ตั้งนาน พี่ล็อกเป็น killer
เออ husky ฉันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ว่ะยึกยือยึกยึกยึกเนี่ยเดินยังไม่ตรงเลยเนี่ย
โอ้พี่ล็อกเป็นตัวอื่นเหรอ
ใช่แล้ว
ทุกคนเราไปซ่อนไหนดีทำไมแบบนี้มันกว้างใหญ่ไพศาลเงี้ย
<laughs> เตรียมตัวให้ดีๆพวกเจ้าทั้งหลายอ้าวเจ๊มาทำอะไร
เฮ้ยพี่ล็อกออกมาแล้วเหรอ
น้อยแน่ไม่มีกระโดดมากระโดดหยองแหยง
เรามาสำรวจกันดีกว่าเพื่อนฝูงว้าวนี่มันห้องอะไรฉายหนังเหรอ
อ้าวพี่ชายสักฝุ่นไหมอีกสักฝุ่นไหมเบคอนเบคอนไปไหน กัดฝุ่นไปแล้วสองคนกัดฝุ่นไปแล้วสามคน โถคอนที่น่าสงสารคอนกับน้องชายของเขา
ลูกพี่อยู่ไหนเหรอฮะ
อยากรู้ปะล่ะ นี่ไงอยู่ไหน
โนโนลูกพี่อย่าทำ husky
โอ้โหวืดไปนิดเดียววืดไปแค่หนึ่งเซนคอนคอนลงไปกองกับพื้นซะลงไปกัดฝุ่นซะคอน
ฮัสกี้โกยโนโนมาช่วยเพื่อนไม่ทัน
น้อยแน่น้อยแน่ husky
อ๋อ husky ฮิว
ฮิวเหรอฮิวฮิวใช่ไหมอืม
husky สายฮิว
ฮิวเหรอ
จอยจ้าจ้าจ้า
อยากจะลองดิพี่ชายอืมพี่ชายมานี่เลยนะ
เร็วเข้าพี่ชายเบคอนฟื้นคืนชีพขึ้นมาเร็วเข้า
น้อยแน่ไอ้ husky
อ๋อ husky ชุบเพื่อน
จุบเพื่อนนะอืมพี่คอนเบคอนมานี่ดิเบคอนมานี่ดิอืมจะไปไหน
นินนะสามัคคีคือชุบ
สามัคคีคือชุบฉันจะเก็บแกไว้คนสุดท้ายไว้กินให้อร่อยสุดตั้งหากไอ้ husky
เฮ้ยลูกพี่อย่ารังแกเพื่อนผม
อย่ารังแกเพื่อนผมหมอได้รังแกเพื่อนผมหมอได้เลย <laughs> ตอนนี้เหลือกันกี่คนโหเหลือตั้งสี่คนเยอะอ่าเจอแล้วหนึ่งไปไหนจ๊ะฮัลโหลสวัสดีโอ้โหทำไมแบบนี้มันกว้างใหญ่ไพศาลซะขนาดนี้ได้ก็จะไปหาเจอโอ้โนเวลากำลังจะไม่ไม่ไม่ no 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 no
อีกแค่สี่สิบกว่าวิเท่านั้น
คนอื่นเราไม่สนเราจะเอาไอ้ husky แต่เพียงผู้เดียว
แล้วลูกพี่จะรู้ได้ไงว่า husky อยู่ไหน
เจ๊เจ๊จะล็อกหลบอะไรนักหนา
ลูกพี่เหลืออีกสิบสองวิเองนะ
อืมเจ๊ลงไปกองซะเหลือแกคนเดียว no ไอ้ husky ไปไปกัน no
แดแดดีแดแด
จะไม่น่าปล่อยแกไว้เลยอันดาบ
เจมาลอดทุกคนวู้ฮู้ ดีครับพี่หรอก
ฉันคือกำแพง
โจพี่ล็อกไม่ต้องแซดไปนะ ลูกพี่เราซื้ออาวุธได้ด้วย
นี่ไงจะซื้อเคียวเกี่ยวข้าวมาแล้ว
มามีตังสองพันห้าซื้ออะไรดีซื้อไม่ทันพี่ ทุกคนอยากไป warehouse กันหมดเลยพี่เหรอมาจะซื้อดาบยูนิคอร์นพี่ล็อกฟุ้งฟิ้งสุดยอด
นี่ฉันซื้อรถใส่อย่างหล่อเท่ husky ดูเคียวเกี่ยวข้าว
มาใส่ทันไหมก็ไม่รู้พี่หรอก
เหมือนจะไม่ทันนะ
ใช่นี่ไงด่านเลยไม่รู้น่ากลัวพี่หรอกมันดูสกปรกพี่ล็อกมากลัวแมงสาบลูกพี่ตรงนี้มันมีห้องเลยน่ากลัวมากเลยอะ
ห้องแห่งฟาร์มสลับหรือเปล่า
มีกับดักด้วยพี่ล็อกกับปีดักดักหมีพี่ล็อก
นี่ไงฉันจะทางกับดักไว้รอ killer มันเดินมา <laughs> เอามันโดนเองได้ <laughs> ไอ้ฮัสกี้ฉันลื่นกับดักตัวเองทำไมมาทำไมมามาเร็วจังวะ
Killer คือตัวอะไรอะพี่ล็อก
ตัวอะไรไม่รู้ยึกยือยึกยึกยึกขายาวๆสีดำๆ
ซีกหรือเปล่าโอ้มีเพื่อนตัวแย่ไปแล้วหนึ่งคนพี่ล็อกเราต้องไปชุบเพื่อน
โอ้เจ๊ <laughs> เจ๊หน้าทะลุกำแพงออกมาเลยเจ๊คนนี้
เจ้ยลูกพี่นั่นไง killer เป็นซีกจริงด้วยวิ่งใหญ่เลยอะ
โอแกไป add friend ถามชื่อเขาตอนไหนวะฮัสกี้
มาจำหน้าตาเขาได้พี่ลองดูดิเขาวิ่งไล่เพื่อนเพื่อนตัวแย่ไปแล้วอะ
เขาหน้าตาเหมือนคนร้ายในโคนันเลยวะฮัสกี้
แล้วทำไมทุกคนตัวดำปิ๊ดปีเลยอะพี่ล็อกเพื่อนที่โดนจับไปแล้วตัวดำปีเลยหมาเปิดกับดักเอาไว้
โอ้หรือว่าน่าจะเป็นพลังพิเศษของเขา
นินเนี่ยหมาจะฮิวเพื่อนหมาจะช่วยเพื่อนเองเรียกหมาว่า husky สายลูกชุบ พี่ล็อกเหลือแค่พวกเราที่ตัวไม่ดำมาเพื่อนตัวดำปิดปีหมดแมปแล้ว
ไปอ๋อจะไปไปกับใคร
ลูกพี่ลากพ่อมาทำไม
จะไม่ได้รักพ่อเขาเดินตามฉันมาเองดังแอบไปแล้วหนึ่ง
ลูกพี่โดนเหรอ มีคนเหยียบไก่โอกเหรอ
แล้วทำไมมันเล็งแต่ฉันวะเนี่ยมันไม่เป็นเล็งคนอื่นบ้างไงฮะมันไม่เหนื่อยแต่กูเหนื่อยแล้วเนี่ยอ้าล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 าอ้า
ทุกคนดูนั่นสิ
ไม่มีอะไรทำอ่ะเพื่อนไล่แต่ฉัน
ลูกพี่หมาจะชุบเบ้เบอร์ ดีอะพี่เหรอ
<laughs> ยืนหน้ากับมันทำไม husky
ก็หมาจะมาช่วยพี่ล็อกไงอะ
ขอบใจนะขอบใจในความปรารถนาดีแต่เหมือนเราสองคนกำลังจะ
หมามานอนเป็นเพื่อนพี่ล็อกไงหมากลัวพี่ล็อกเหงา
นี่เรานอนโทรหาใครเนี่ยดูดูมือเลยเดี๋ยเหมือนคุยโทรศัพท์อยู่โอ้สุดยอดเลยเพื่อนว้าวสุดยอดเอ็ม
เจ๊สุดยอดเลยเพื่อนว้าว
วี พี
thank you so much อาริกาโตโกไซมัสอาริกาโตอาริกาตูดพี่ล็อกเขาตาม husky มา
ฉันเห็นอยู่ไม่ต้องพาก็ได้
นี่เลยพี่ล็อก husky ใช้สูตรขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นเบอร์
อย่าบอกนะ
ขึ้นลงขึ้นขึ้นจนตัวแตกเลยพี่ล็อก
เรียบร้อยไม่เป็นไร husky ฉันจะกู้ศักดิ์ศรีของซุปเปอร์แฟรงค์กลับขึ้นมาเองโห
ฮือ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 
จังหวะนี้มันต้องหาที่ซ่อนแล้วเปล่าวะนี่ไงซ่อนตรงนี้แหละทุกคน
ว้าวลูกพี่นี่ไงหมาได้ดาบยูนิคอร์นแล้ว
ดาบยูนิคอร์นมันได้แล้วเป็นไงอะ
มันได้ละ
ขอบใจ
แล้วพี่ลองไปอยู่เลยในรูตรงนั้นล่ะ
อ้าวมันก็ต้องซ่อนให้แนบเนียนไง husky เห็นไหมเขาหาจะไม่เจอเห็นปะเออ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 
พี่ลองมามีคำถามเล็กน้อย
ถามอะไรตอนนี้อะ
ทำไมพี่ชายซีเขาเอามีดแปะหัวเข่าอ่ะพี่ล็อก
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเขาโดนมีดปักที่เข่ามั้ง
ทุกคนดูดิ killer มีด oh no พี่ชายตุ้ยเย่
ฉันยังอยู่ husky ฉันยังอยู่เขาไม่รู้หรอกว่าฉันอยู่ตรงนี้
killer เขาเอามีดปักไว้ที่เข่าทุกคน
เขาเดินผ่านฉันไปแบบเส้นยาแดงผ่านเจ็ดผ่าแปดเลย husky
อีกแค่สองวิลูกพี่จะชนะแล้ว
เจ๊
เจ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะในที่สุดฉันก็รอดกับเขาบ้าง
ตบอตุเย่
โซนั่นน่ะไอ้ husky
ฮือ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 นั่นแหละฮะทุกคน ถ้าทุกคนชอบอยากเห็นหมากับลูกพี่มาเล่นเกมซ่อนแอบซ่อนหาวิ่งไล่จับกับ killer แบบนี้อีกก็คอมเมนต์บอกพวกเรามานะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่เหมือนเดิม เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
อุ๊ย husky นี่ดาบยูนิคอร์นของแกเหรอ
ใช่แล้วพี่ล็อกน่ารักไหมอะ
เอ้ยมันน่ารักเอามาแลกกับของฉันมาแลกกันฉันอยากได้
ของพี่ล็อกน่ากลัว ไม่เข้ากับ husky และของ husky ต้องฟุ้งฟิ้งอย่างนี้เลยค่ะเพราะมันน่ารัก
ใช่